ลูซี่เดี๋ยววันนี้ต้อง อาทิตย์นี้ต้องตัดขนแล้วล่ะร้อนขนาดนี้ โอ้ยหมาแมวร้อน บทจะร้อนก็ร้อน นอนกันเอือกระเถือกเลยข้างบนอยู่ไม่ได้เลยข้างบนบ้านร้อนมาก ใช่ไหมอ่ะทีน่า ร้อนมากไหม ร้อนตับจะแตก ร้อนสะใจไหมบนหนาวหนาวหนาวเนี่ยตอนเนี้ยร้อนสะใจดีไหม อืม โอ้ยจะนอนตรงไหนดีล่ะไลล่า อืม ร้อนละอุลิ้นห้อย โอ้ยหมาลิ้นห้อย ไลล่าจะลงตรงไหนดีคะ ลงตรงไหนดี ลงนี่ดีกว่าเหรอ ร่มนะ ฮะ อืม ลูซี่ก็นั่งนอนให้นั่งมั่งสิ แฮ่แฮ่อยู่นั่นแหละ อันนี้เกดลงมาตัดหญ้า ไถหญ้า มีอยู่แค่นี้แหละนิดๆหน่อยๆ อาทิตย์ละครั้ง อีกสองสามวันเขาว่าฝนจะตกเดี๋ยวหญ้ามันยาวเร็ว ลืมไป มะเขือ อากาศมันร้อนมะเขือเริ่มขึ้น อันนี้ก็มะเขือ อันนี้มะเขือเปราะ พริก ผักชี เมล็ด ฟักมั้งเนี่ยมันขึ้นโยนลงไปมันขึ้นมา นิดนึง อันนี้มะเขือเทศนะ โยนเม็ดมันลงไป ขึ้นบ้านยังอ่ะ ขึ้นบ้านยัง ขึ้นบ้านกันดีกว่าดูสิ ที่น่าไป ขึ้นบ้านนะ ขึ้นไป เกฮกเลย ดม ยังมามีแวะดม ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้าน เราด้วย ขึ้นบ้าน เราด้วยเร็ว ขึ้นบ้านเลยลูซี่ Komm her ดูสิ Komm เร็วเร็ว ลูซี่ ไวไว เร็วเร็วค่ะ เกฮก ซูเปอร์ เฮ้ย หน้าเหมือนกันไหมเราอะ <laughs> ฮะ เรากับหมาตัวนี้หน้าเหมือนกันไหมคะ นี่ลูกแม่ ลิ้นห้อย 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 ไปแล้วเข้าบ้าน เข้าไปข้างใน เร็ว แกอะไร ขึ้นทางไหน ขึ้นทางไหน ยัง ไป ลากขึ้นบ้านก่อน เกฮก เร็ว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  ต้องดม ทำไมต้องดม ไม่ไม่เกฮกเรา ไลล่าเร็วเกฮกวาน เก yes อาลูซี่ยังไม่ขึ้นเหรอ เกเร็ว